In audio.
เลยครับตรงนี้แล้วมาเจอ Vampire ครับจะปิดเคลียร์ทางฝั่งของ MiTH ให้ได้นะครับ
โอ้แล้วชาร์จมาเอ้าดักแมน headshot นัดแรก แล้วจอบแจบเอาแต่ว่าโอโคสิตครับ
ต้องโชว์ของกันสักหน่อยไง สำหรับ main sponsor ของเรา
ใช่
นะฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยลายเครื่องบินนะครับมาดูกันก่อนเลยครับเกมแรกครับ เริ่มที่แผนที่ของอีรันเกลนะพี่เบน
ใช่ครับ
นะลายเครื่องบินจากด้านบนนะครับผ่ากลาง map ลงมาจบที่ด้านล่างครับ
ที่จากนะโดดลงมาคนแรก
ใช่โดดลงมาเอา
บนสุดเลย
position ก่อน
ใช่ position เรียบร้อย
<laughs>
พี่จะบอกว่าไปแล้ว ดูฮะสุดสายครับด้านล่างเลยฮะโอ้โหแทบจะทิ้งดิ่งเลยทิ้งดิ่งแหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้ดิ่งตรงขนาดนั้น
เนี่ยหลายๆทีมครับเริ่มกระจายตัวนะฮะลงเมืองประจำของตัวเอง ETN นะครับออกทางซ้ายไปนะครับน่าจะต่อรถไปที่ซากี้ครับ แต่ภาพทางซ้ายเนี่ยจับอยู่ที่คิวคอนเฟิร์มนะครับเออร์ซ่าพาลุย ลงมาบริเวณทางของรูนครับ
เฮ้ย เอาเลยเหรอ เอาเลยอ๋อ แล้วสามแยกนี้เอาแล้ว
บัก
ใครขับโอ้โห น้ำเงินบุรีรัมย์ไม่มีรถเลย แล้วเล็งไม้ภาพแล้ววงหูวงวิกฤตอยู่เหมือนกันแล้วริวครับเป็นน็อกใส่ทางฝั่งโนวาร่าโอ้แล้วแต่ว่าเจมครับถอยมาดีกุ้มกับเพื่อนได้แล้วริวได้ปืนมาแล้วโนด้าค่อนข้างกลางแจ้งเลยมีโอกาสโดนซ้ำสูงมากนะบุ๊คครับ
เอาแล้วบุรีรัมย์ตอนนี้กำลังตกที่นั่งลำบากนะครับริวครับมาพร้อมกับ DP ปืนจานว่าไงปืนจานเดินเข้ามานะแต่ว่าตรงนี้ขับรถชนซะเลยครับบอกว่าเวลาข้ามถนนได้ข้ามทางม้าลายนะฮะตรงนี้เรียบร้อย
ฟาบ โอ้ แล้วถ้าอยากข้ามความเดียวดายแหละฮะ
แม่ข้ามไปกับเรานะฮะอะไรอ่ะ โอ้เขาบวกกันเดือด
เมื่อกี้น้องไปคน ใช่แล้วน็อกไปอีกคนหนึ่งแล้วด้วยก๊อตแมวครับโดนน็อกไปครับตอนนี้เนี่ยเท่ากับว่าเหลือเอ็ดดี้โอ้โหเท้าเปล่า เดินสับเลยฮะ โอ้โหแล้วโดนแล้วแหกโดนขาดเม็ดเดียวบุรีรัมย์จบ16หรือเปล่าครับแบบนี้แล้วขับตามเลยเอ็ดดี้เท้าเปล่าจะสู้อะไรกับรถ
เฮ้ยโอ้โหจังหวะนี้ครับแอริสคอนครับซ้ำก็อตแมวออกจากเกมไปแล้วเอ็ดดี้พยายามจะหนี ไปไหนตรงนี้ไม่มีบ้านหรืออะไรเลยแต่ว่ามีหลุมหลบภัยครับผมอันนี้
เอ้ยมีโอกาสรอด
อุ้ย เจคอบกับโลกส์แนนไมครับขับมาใกล้ๆด้านหน้ามีตองเคนะครับขับผ่านไป
ครับผม
ก็เป็นขอบวงทางด้านบนนะครับ
เฮ้ย
ยังอยู่ในส่วนของ เกาะบน
ไมต้านะแปลว่ามันกินไมต้าเยอะเหมือนกันนะน้องบุ๊กนะ
ใช่ไงแต่ว่า
นั่นหมายความว่า
มันมีโอกาสเด้งขึ้นบน
มีละกันแต่ว่าจากที่เราเห็นมา
น้อย
น้อย
ใช่ครับ
ส่วนตัวพี่ไม่เคยเห็น คือถ้ามันข้อผ่านไหนแล้วส่วนใหญ่ก็ไปหมดแหละ
ใช่ โอ้แต่เหมือนจะดักสะพานหรือเปล่านะฮะตรงนี้ชาร์เปอร์อีสปอร์ตแล้วมีคนเห็นครับล็อกสแตนไมล์ครับ
โอ้โห ต้องระมัดเราอ้าว
ชาแวบออกมา ไปต่อครับ
เมื่อกี้ รถนั้นมาก็เกิดสงสัยอะไรบางอย่างแล้วเขาเคาะพอดี ผ่านลำกล้องเลยนะ
เข้าหัวเลยนะ
เข้าตากรรมการ
เข้าตา
แบบไม่ไหวจริงอ้าวแล้วชาร์เปอร์ฮะ เนี่ยพอสะพานมันมีการ rework ครับ ปรับให้แบบมันมีขั้นบันไดตรงนี้มันสามารถลงได้แต่ว่าจังหวะจะลงอ่ะมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นติดเหล็กอยู่แต่ว่าจังหวะจะเล่นความเร็วออกมันเสียเวลาแน่น้องบุ๊ก
เอาแล้ว ดูครับมากับ M4 นะฮะปืนเคาะเป็น MK12 แต่ว่ากดมาก่อนเนี่ยชุดเดียวน็อกเลเจอร์เอ็กไป แล้วเพื่อนบอกไปดีกว่าตองเคเลี้ยวหลบให้ไวเลยครับชาร์เปอร์เหมือนจะโดนรับจากเพอร์เพลมูดอยู่แล้วฟุกกี้ฉีกซ้ายออกไปฟุกกี้จะรับกับซิกแซกหรือเปล่าซิกแซกขับ
เฮ้ย
เดินกันอยู่แต่ว่านี่ยิงกดต่อมาอีกแม็กหนึ่งนะธวัชสังยังไม่น็อกครับ
โอ้แม่นจัดเลยครับจังหวะยิง Ranger X ครับแต่ว่าตัว2เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันมีแบบโหสะพานค้ำอยู่แล้วตรงนี้ตองเคโดนเติมมาอีกหนึ่งนัดครับจากฟุกกี้เลยน้องบุ๊กแล้วดูวงเห็นไหมล่าง
เต็มเต็มนะฮะโนโว
โอ้แต่แล้วดูวงอันนี้ดูวงครึ่งหนึ่งอะบุ๊กอะ
เป็นน้ำ
ใช่
เอาระเบิดของแฟตครับไปน็อกไอครูเซียได้ครับแล้วซิซี่น็อกบอลเซนไปและเจมส์คนสุดท้ายนอนเนียนอยู่เป็นงูแต่ว่าเบลมอสขับรถมาเติมครับแบบนี้น่าจะหวังปิดให้ได้ครับตรงนี้ซิซี่ระเบิดไป
โอ้โห
double knock ครับจัดโมเมนต์กับบานาน่าวัน
เหลือน้องเจมคนเดียวเอ้าแล้วกลายเป็น FW จบคนแรกทีมแรกแล้วมาเรียบร้อยไปน็อกเขาได้ก็จริงครับแต่ว่าปู่ชิวมา trade แล้วปู่ชิวเก็บ3ครับโอ้แล้วดูจังหวะจะขึ้นเนินของ FW หายหมดดงเลยฮะ
นี่ตัดมาให้ดูบรรยากาศนะฮะ เรียกได้ว่าไม่เหลืออะไรแล้ว
ใช่
นะเหลือแต่กล่อง เนี่ยก็ช้อปปิ้งกันไปครับสำหรับเอรีนาในการเก็บของแล้วว่าทันเดอร์ headshot ทางฝั่งของซูเปอร์แจ็คไปครับเป็นปืน bolt action นะครับน่าจะนัดเดียวร่วงเลยฮะ
อุ้ย
นี่ไง
มอซิน
อีกสักหนึ่งน็อกไหมล่ะ
บ้าเข้าไปจังหวะ โอ้โหมัน
เฮ้ย
แล้ว MiTH จังหวะหมูมาพอดีแล้วมอซินต้อง reload มอซินนัดสุดท้ายหมดไปแล้วฮะ
ไปได้ครับ MiTH นะครับฉีกซ้ายไปเลยครับตรงนี้แล้วมาเจอ Vampire ครับปีเตอร์แมนระเบิดหย่อนมาแต่มันเลยไป30 damage ใจมาดักแมนแล้วเจขอบไปน็อกล็อกสแตนบายจากการขับรถชนครับ
เรียบร้อยฮะแล้ว option มาแบบนี้ปิดงานแล้วนั้นมาให้เบ็ดเสร็จเลยแล้วตรงนี้จูริโอแล้วโดนเอ็กโคซิตมา trade จูริโอน็อกไปและสามไปก่อนเอ็กโคซิตน็อกดาวจูริโอไปได้แล้วมีคนวิ่งมา cover ด้านหลังปีเตอร์แมนพยายามจะยิงกดเป็นชุดไปอยู่ครับแล้วคานขึ้นชั้น2ไปก่อนแล้วเจคอบตัวคำชั้น1เป็นดักแมนดักแมนวนอยู่ในบ้านวนเล่นอยู่ประตูเปิดมาแล้ววนออกไปยังไม่เจอครับผม
ยังไงดีครับหย่อนแฟดไปก่อนครับพยายามจะดึงเจคอบขึ้นมาให้ได้นะครับแต่ว่าเป็นแฟดขับรถชนปู่ชิวโอ้โหวันนี้วันอะไรขับรถชนกันไม่พักเลยนะฮะแต่ว่าเป็นก๊อตแมนน็อกแฟดไป เอาแล้วครับปีเตอร์แมทเดินเข้ามาหวังจะปิดเคลียร์ทางฝั่งของ MiTH ให้ได้นะครับ
โอ้แล้วชาร์จมาเอ้าดักแมน headshot นัดแรกแล้วเอ็กโคซิตเลือดน้อยดม smoke อยู่ตรงไหนนูรีเป็นน้องแต่แจกยาไปได้ไม่ต้องเป็นการไป
เฮ้ยแต่ว่าเป็นจ็อบแจ๊บครับส่วนคืนดักแมนมาได้ครับเอ็กโคสิคนเดียวมี smoke นะครับตอนนี้ปิดไม่ให้เขาเข้ามาชาร์จครับนูรินไปน็อกไดมัสตี้ครับแต่ต้องดึงก่อนครับเจคอบเพราะว่าดักแมนโดนซ้ำไปแล้วนะธนวัฒน์ซังโดนน็อกไปจากปฐมพงศ์
โอ้แล้วโดนซ้ำไปด้วยครับแล้วปฐมพงษ์โดน trade น็อกไปแต่ฟุกกี้แล้วโรซิเตไปน็อกใส่ฟุกกี้เหมือนกันซิกแซกครับไปน็อกใส่สกรีนแล้วฟุกกี้โดนโรซิเตปิดงานไปทีม2อะไรที่ phase 2จริงหรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้โหวงมันแบบนี้ฮะต้องบังคับเล่นหรือเปล่าหลายๆทีมต้องมาปะทะกันครับเอ็กโคซิตเข้ามาหลบในห้องน้ำก่อนแต่ว่าเจคอบลุกขึ้นมายืนแล้วเบลมอสครับไฟไปปิดงานไดเมสตี้จากเกมครับแล้วจ็อบแจ๊บคนสุดท้ายของ Vampire drop nade เข้าไปครับแฟดได้หลายตาจากปู่ชิวนะฮะทีมเดียวกันเฮ้ยไม่ใช่ตรงนี้มาสคีตโดนน็อกไปเหมือนกันทันเดอร์โดนน็อกจากธนดลมาก่อนน็อกไปน็อกทางฝั่งของโรสเตดครับ
แล้วจ็อบแจ๊บเอาแต่ว่าโอโคซิตครับยังคงเฉียบอยู่จังหวะนี้ปิดงานจ็อบแจ๊บไปได้จบ14 Vampire ที5ครับ เรียบร้อยตรงนี้ฮะโดนมา3ทันเดอร์ไปก่อนแล้วกำลังจะไปช่วยโลซีเต็ดครับ
โอ้ยเดือดเดือดเลยนะพี่เบนเนี่ยท่านผู้ชมครับในช่วง move ลงมาครับแต่ละทีแล้วเบลมอสไปน็อกก็อตแมนได้ครับเหลือแค่2คนแต่ว่ากระสุนหมดเปลี่ยนมาเป็นแบริลยังเก็บงานตรงนี้ไปได้ครับและนูรินขับรถอยู่นอกวงอะ
โอ้7 kill ไปแล้วครับนี่ phase 2นะ phase 2มีทีมได้7 kill แล้ววงอย่าบอกนะ
ขวาไปอีกหรือกลับมา
ต้องขวาแต่กลับนี่ไง้
โอ กลับมาแบบว่า
ใช่คือมันต้องขวาแต่มันต้องกลับอ่ะ
ใช่ครับผม
ก็ยากอยู่ดี
เอาแล้วครับ
อ่ะ
ดูฮะอ้าวเพชรเด็ดไปน็อกธนดลได้ครับคิวคอนเฟิร์มเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยอยู่นอกวงนะครับพยายามยิงสู้อยู่บริเวณคอสะพานครับกับ T5 ครับ
เอาเลยครับ ยังไงฮะแชงโดนชาร์จมาแชง
เฮ้
เปิดแล้วโดนไฟเผาไฟคอกบ้าเข้าไปแชงได้หนึ่งและพยายามจะซ้ำไม่ได้
ยแต่ไม่โดนไฟพี่เบนแชงไม่โดนไฟแล้วโดนแฟดเรียบร้อยเลยครับบากาลิกน็อกแชงไปนะครับแต่ว่าแชงก็ได้ไหลตายจากโบเตอร์
เอาได้โปสเตอร์ ยังไงวะน่าคือจังหวะจะปาดเนี่ย คือ
ไปโดนบั้มไง
โดนลูกซองพอดีปักเข้าไปแล้วนี้คือ
<laughs>
confirm ครับกับทีไฟได้รับจบหลายทีมแล้วนะ ยังไงเดินไล่ขอบมาเรื่อยๆบังกะลิกซ้ำแชงไปได้สำเร็จครับออปชั่นมารัวๆแบบนี้ธนาดล เรียกจังหวะวิถีของออปชั่นดีแต่ว่าโอ้เลยฮะ
อีกลูกเลยเตะบอกเดี๋ยวพี่เองลูกนี้แต่ว่าโดนน็อกไปก่อนจากโอปอนครับโอปอนพอตัวเองเจ็บหนักถอยกลับมา reset เลือดก่อนแต่ปฐมพงษ์โดนเอ็ดดี้ยิงมาจากด้านหลังครับเหลือคนเดียวก็จริงแต่ว่ามาแจมสวยครับเออร์ซ่าพาลุยตรงนี้ไปน็อกธนดลอีกหนึ่งคน มี smoke ปูมาก่อน เจคอบเกาะแดงแล้วตอนนี้ โอ้โห โอ้ยแล้วลีลิกยังไงเจคอบกล้าเล่นครับพยายามจะเดินขึ้นไปเดินเข้าไปในวงแล้วมีคนยิงมาครับเอ็กโคซิต
โอ้โห
ยังไง
โดนชาร์จแบบนี้งานเข้า
หน้าก็มาหลังก็มีนะพี่เบน
ใช่งานเข้าให้แมเทียนะ
โอ้ยแต่ลีลิกแกเหมือนจะปล่อยไหมฮะ ยังครับเดินกลับมาต่อ แต่ตรงนี้ใกล้จัด
อุ้ย
โอ้ยแล้วไฟไม่ หลุดไปนะครับติดเนินเขาไปก่อนครับซูเปอร์แจ็คแล้วเบนมอสบอกเดี๋ยวไฟให้ดูไฟกันอย่างนี้ครับเรียบร้อยโดนเต็ม
โคตรแม่นโคตรแม่นดูดิแล้วมันติดไฟค้างไว้นานเกินไปติ๊กสุดท้ายเรียบ้ร้อยฮะ
โอ
ดูแล้วเดินชาร์จใส่แบบนี้เลยเหรอที7หมดดงเนี่ยฮะรออะไร
ยังไงไหม นูรินซ้ำให้ครับตรงนี้ครับได้ kill เพิ่มมาเป็น9 kill แล้วกำลังจะ killing spree ครับขาดอยู่แค่ kill เดียวเรียบร้อยครับเป็นเบลมอสครับเก็บสติลวี่ไปซีเจเกมมิ่งจบอันดับ6ครับ
เอาละฮะ5คน15ไลน์ในวงเฟสที่7ครับ ยาวๆไปคุณผู้ชมแล้วมาน็อกแรกไปบอลน็อกคิวคอนเฟิร์มเอาละดิ
โอ้โห
เอาละดิ
แล้ว
เอาละดิอย่าบอกนะเฮ้ยเกินไปแล้วโดนคิวเอาแล้วโดนแฟด
เอ้ย เฮ้ยอุ้ย เอาโดนแฟด
เกม 99 เกมได้ไปปิด
เพื่อนหรือเปล่า
MiTH ครับผมคนเดียว2คิวเลยเขาโฟแล้วจังหวะนี้ยังไงเสียครับมาปิดงานเบลมอสโอ้โหเรียบร้อยเลย เดเทดสร้างความปั่นป่วนในไฟของเฟสนี้ได้ดีมาก
โอ้โหกลายเป็น back to basic นะฮะมาช่วยไว้เลยนะเมื่อกี้คิวเฟิร์มครับไม่อย่างนั้นนี่อาจจะโดนเดทเทดปิดได้ครับแล้วดูเสียครับมาช้อปปิ้งก่อนแต่ว่าเลียนคิวเมื่อกี้โดนแฟดแต่ว่ารอบนี้ไม่โดนแต่ไปโดนเคมได้ครับปิดไปครับเป็นคิวคอนเฟิร์มจบอันดับ3ตอนนี้เอน่ามีโอกาสจะเป็นแชมป์ครับ
ต้องโถมแล้วครับถ้าปล่อยให้ Back to Basic Reset ง่ายๆเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ดีแต่ว่าเขาเองแล้วโถมมาใกล้แล้วด้วย มาใกล้แล้วด้วยน่าจะดึงขึ้นมาได้ก่อน ดึงขึ้นมาได้ก่อนแล้วชิกซิ่งชิกซิ่ง ยังไงปาแฟด ปาไปตรงๆแล้วโดนยิงข้างมาแบบนี้3เท่ากันแล้วเลลิกเลียลิกลากมาไม่โดนแล้วมีคนฉีกตัวประกบออกซ้ายไปแล้วเลอีพยายามจะยิงมาหู damage ยังปิดไม่ได้แบบนี้ปิดงานไปก่อน3-3นะมุกครับ
เอาละครับโอ้โหเอ็กซิ่งครับเหมือนตอนแรกจะ ใช้ option นะฮะในการที่ดันมานะแต่โดนจังหวะ timing ของ Back to Basic peek ออกมาชุดเดียวหายเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเพื่อนไม่ได้อยู่ในจังหวะที่พร้อม trade ด้วยเมื่อกี้นะฮะก็เดี๋ยวรอดูครับ
ใช่ใช่ครับ
จากจะปิดได้แต่คนนี้หวังพึ่งสักหน่อยครับซิซี่ยังขาดอยู่แค่นัดเดียวครับ โอ้โหและอีกก็เจ็บหนัก
12 คิวนะ12 คิวครับเออารีนาเกมแรกก็เอาแล้วเหรอฮะ Back to Basic ก็ไม่แย่ครับ4 คิวฮะ
โหอยู่ที่จังหวะแล้วครับแบบนี้ฮะ แต่ถ้ารอให้ถึงวงสุดท้ายเนี่ยจะกลายเป็น อีอารีนานะฮะที่ ใกล้ที่สุด
ใช่แต่ก็อยู่ที่เลลิกด้วยว่าเลลิกจะยืนค้ำหรือว่าแกจะเล่นเนียนตัดเอาตรงนั้นนะฮะ
จะถอย ดูฮะ
รอแล้วแหละทรงเนี้ยไม่มีเหตุผลเลยที่ต้องปะทะกันมากกว่านี้นะเอาแต่
เฮ้ย
เดินก่อนเลยอ่ะ
มาแน่
มาแล้ว
มาแน่ และโดดช้อนมาเรียบร้อยหรือเปล่าจังหวะนี้รับสวนมาโอ้โห
โอ้ย
ยังไม่น็อกครับต่างคนต่างเจ็บหนัก แต่ว่า KM บอกจังหวะนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ รอแฟดไปก่อนนะแต่ได้ยินเสียงครับทางฝั่งของ Back to Basic เองก็รู้ครับว่ามีอีกหนึ่งคนอยู่ด้านล่างครับ
โอ้ย
โอ้โห ดูฮะ
KM
เอ้ยเอ้ย หัวโผล่มา แล้วโถมออปชั่นมาครับเพื่อนตอนนี้เอไน่ามา contact กันแล้วนะครับ3คนครบเลย แล้วพีคมาเลย headshot ซิซี่ไปแล้วลีลีสวนขึ้นเซียมา
เอา
แล้วฟุกไปน็อกได้ครับแล้ว one on one มาเป็น
ไอ้
back to basic ครับผมได้ไปนะครับในเกมแรกของวันนี้ครับ
เรียบร้อยเลย